สวัสดีเที่ยงเที่ยงวันอังคารนะคะ มาค่ะ เก็บเห็ดนางรมค่ะ ไม่ธรรมดาค่ะวันนี้ เต็มขอนค่ะ เยอะมาก เยอะมากๆค่ะวันนี้ แต่วันนี้ไม่หวั่นนะคะ เพราะว่าเรามีตะกร้ามาสองใบ มันเยอะมากๆอ่ะ เห็ดล้นขอนนะวันเนี้ย นี่ คือว่ามันอลังการแบบ ที่สุดของที่สุดละ วันนี้นี่คือที่สุดของที่สุดละ อันนี้ออกอาการไม่ค่อยดี เอามาแค่นี้ อันนี้ปล่อยให้อยู่เป็นเชื้อนะคะ นี่เรามาเอาตรงนี้ ยังเล็กอยู่เห็นไหม เดี๋ยวมันก็จะมีโตมาเรื่อยๆค่ะ เก็บได้เรื่อยๆ อาทิตย์ละครั้ง แน่นมาก ว้าย เห็ดขาด เห็ดขาด แตก คิดว่าอาจจะไม่ตากแห้งก็แช่แข็งค่ะ รอบนี้ ดูก่อนว่ามีพื้นที่ในห้องแช่แข็งให้เก็บไหม ถ้าไม่มีก็อาจจะต้องตากแห้งค่ะ อันนี้คิดว่าคงเก็บไม่หมด เพราะว่ามันเล็ก เดี๋ยวจะต้องกลับมาใหม่นะคะ เก็บไปแค่บางส่วนเท่านั้น มันเยอะอะ เก็บให้มันเบาบางนิดนึง แล้วที่เหลือเดี๋ยวเรากลับมาอีกเนาะ อีกสัก อีกสักสองวันสามวันกลับมาใหม่ มันจะได้โตขึ้นมาอีกนิดนึง โตขึ้นมาอีกนิดนึงมันจะได้เก็บง่ายเนาะ เนี่ยเห็นไหม พวกเนี้ยอีกสัก วันสองวันกลับมาใหม่ เรามาเน้นดอกโตกันดีกว่า ดอกโตมันเก็บง่ายกว่าค่ะเนี่ยเห็นไหม เนี่ยดูเนี่ยอันเนี้ยเก็บง่ายค่ะ เห็นไหม อืมนี่ อลังการอีกแล้ว เยอะแยะเลย เยอะแยะเลย ดอกเล็กก็เยอะ ดอกใหญ่ก็เยอะ ใต้ขอนก็แยะ เห็นไหม อุ้ย ตรงนู้น เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยข้ามไปฟากนู้น นี่ ดอกเล็กๆเต็มเลย เดี๋ยวเราไล่ไปตามฝั่งนี้ของขอนก่อนนะ นี่ ข้างหน้านู่นอีกอะ ไม่ธรรมดาค่ะ นางลมวันนี้ไม่ธรรมดา อืม อยากจะกรีดให้ลั่นป่า ก็เกรงใจ นี่สวยมากเลย เนี่ยมันอยู่ในซอกเนี่ย ติดแน่นเลยอะ แน่นเลยแน่นเลย นี่แน่ นี่ ไม่เคยเจออะไรอลังการแบบนี้มาก่อน ปีแล้วว่าอลังการและปีนี้ยิ่งกว่า อันนี้เอาไว้ก่อนนะ เล็กเกิน วันนี้สวยเลือกได้ ใหญ่เลือกได้ นี่ โอ้ยเดี๋ยวไม่ถนัดต้องไปอีกฝั่งหนึ่ง นี่ค่ะ จะเต็มตะกร้าแล้วเนี่ย เพิ่งเริ่มต้นนะเนี่ย เดี๋ยวฝั่งนี้อีกเต็มเลย บนนี้อีกค่ะ บนนี้อีก นี่ อ๋อ จะทำยังไงดีเนี่ยฮะ ชวนเพื่อนๆก็ไม่มีใครมา ทุกคนติดงาน มีเราว่างงานอยู่คนเดียว มันอลังมากเลย อืม อะไรมันจะอลังการปานนี้เนี่ยฮะ ล้นขอนอ่ะ วันนี้ล้นขอนของแท้ โอ้ย เริ่มแห้งก็มีนะ จุดไหนไม่ค่อยโดนฝนน่ะ มันจะแห้ง ออกอาการแห้ง ต้นไม้ต้นนี้โคนอยู่ตรงนี้ค่ะ เห็นไหม มันล้มลงไป อาจจะมีคนมาตัด เพราะว่ามันเป็นต้นไม้ที่ไม่ใช่ต้นสน เขาไม่อยากได้ เขาก็ตัดทิ้งเนาะ เนี่ย เห็นไหม เห็ดก็อยู่ตรงนี้ มาขึ้นตรงเนี้ย เนี่ย จะเต็มตะกร้าแล้วนี่ เก็บขอนเดียวยังไม่หมดเลย เต็มตะกร้าแล้วอะ อยู่ใต้ขอนค่ะ มันไม่ค่อยโดนฝน หลบฝนอยู่ใต้ขอน เริ่มแห้ง ยังอ่อนอยู่ เนี่ย บริเวณยอดต้นไม้นะคะ ยาวมากค่ะ ต้นไม้ต้นนี้ ตรงยอดก็มีนี่ เห็นไหม นี่ ยังสวย นี่ จะเต็มตะกร้าแล้ว จะ โอ้ย จะเต็มละ ขอนเดียว ต้นเดียวค่ะ ต้นไม้ต้นเดียว ป่าเดิมนะคะ ป่าเดิม เนี่ย มีลำธารเล็กๆไหลผ่านตรงนี้ค่ะ เราก็เก็บเห็ดเหนือลำธารนะคะ นี่อีกต้นหนึ่ง อีกขอนหนึ่งก็ นั่น กำลังสวยเลย ว่าแล้วก็ไปเก็บกันเลยค่ะ ไม่รีรอ เห็ดมันเยอะ ไม่รีรอ ไม่ลีลาแล้วค่ะวันนี้ เห็ดเยอะ นี่ เห็นไหม ชมแป๊บหนึ่งก่อนละกัน นี่ ล้านดอกค่ะ เล็กๆ เป็นล้านดอกเลยเห็นไหม เดี๋ยวอีกสักสามวันสี่วันกลับมาใหม่ ตามกิ่งก้านสาขาของต้นไม้อะ เห็ดขึ้นมา มันสามารถขึ้นได้ทุกกิ่ง นี่ นี่ เอ๊ะ เมื่อกี้ทำเห็ดหล่นปะ นี่ไง ว่าแล้วเชียว รู้สึกว่าเห็ดหล่น โอ้ยหล่น เยอะมาก เป็นล้านดอกแถวนี้ อืมเยอะจริงๆบนนี้ก็มีเนี่ย นี่ดอกที่หล่น เก็บสะใจมากค่ะวันนี้ เยอะกว่าปีที่แล้วอีกอะเนี่ย เนี่ย ปาด ปาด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 เต็มตะกร้าแล้วเนี่ย ขอนเดียวอยู่นะเนี่ย ต้นไม้ต้นเดียวค่ะนี่ โอ้ย ข้างหน้านี่ก็มีนี่ ใกล้ลำธารค่ะต้นนี้ ปาด สวยอีกแล้ว ไม่ธรรมดา เต็มเลยนี่เป็นล้านดอกเลยดอกเล็กอะ่ะ เป็นล้านล้านดอกค่ะไม่ได้โม้นี่เห็นไหม โอ้ยเดี๋ยวอีกสักสามสี่วัน ไม่เกินหนึ่งอาทิตย์ต้องกลับมาใหม่ มันเยอะมากเลยอะดูดิ สวยมาก สวยที่สุดของวันนี้หรือเปล่าเนี่ย เหมือนดอกไม้ช่อหนึ่งอะ จะเต็มละ แค่นี้พอ ตรงนี้สดมากเลย นี่ค่ะ ใส่ต้มยำต้มแซ่บ อร่อยมากค่ะ เล็กเยอะมากค่ะเราก็จะเลือกเก็บแต่ดอกใหญ่นะไปก่อนนะ ใหญ่แบบที่ เก็บได้แล้วนะคะ โอ้ยเต็มเลยเนี่ย เต็มเลยเต็มเลย โอ้ย เก็บจนมึนเริ่มมึนละเห็ดเยอะ เริ่มมึนแล้วค่ะ โอ้ยอลังการงานสร้างสุดๆ สวยงามมาก สวยจนไม่อยากจะเก็บอะแต่ต้องเก็บเพราะว่ามันวายเร็วแป๊บเดียวมันก็แก่มันก็แห้งมันก็เน่า โอ้ยยุงกัด ยุงกัดที่แขนยังไม่มีเวลาตบยุง ต้องเก็บเห็ดก่อน ล้นแล้วค่ะ แต่เห็ดยังไม่มีทีท่าว่าจะหมดนะคะ เอาดอกใหญ่มาก่อนนะ อุ้ย ยุงเริ่มมาละ โอ้ย อลังการมาก เห็ดมันนี้ ไม่ธรรมดาค่ะ ตาล้นแล้วนี่ โอ้ย อลังมากเลย อันนี้ กอแม่ค่ะ สวยมากเลย นี่ บานเหมือนดอกไม้ช่อหนึ่ง เหมือนดอกโบตันอะไซส์ดอกโบตันอะ ล้นจริงๆค่ะ ทำไงดี แน่นจัง โอ้ย แน่นจัง เห็ดแตกเลย มันติดแน่นมากเลยอะ โอ้ย แตกไปหน่อย ล้นแล้วล้นอีก ตะกร้าล้นแล้วล้นอีก เปลือกไม้ติดมาด้วย แห้ง เริ่มแห้งนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรใช้ได้ อุ้ยตรงนี้เยอะเลย สด เกือบมองไม่เห็นนะเนี่ย หญ้ามันบังเมื่อกี้ นี่ค่ะ โอ้โห งามมากเลย ดอกเล็กเอาไว้ก่อนนะ นี่ ตลอดแนวเลย เต็มไปด้วยดอกเล็ก ยังหรอก ยัง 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 ไม่มีตะกร้าใส่ ตรงนู้นอีกอะ ตะกร้าสองค่ะ เอาของในตะกร้าออกนะคะ แล้วก็เอาตะกร้ามาใส่เห็ด นี่ล่ะอุ๊ยอันนี้เริ่มแก่ โอ้ยดอกนี้ขาใหญ่มาก อ้วนๆ นี่ โอ้โห หนามากเลย โอ้ย หนามากเลย โอ้โห แน่นมากเลย อ่อนค่ะอ่อน นี่ สวยมาก โอ้ย มันมีทั้งซ้ายขวาเลย เอาฝั่งขวาก่อนแล้วกัน กำลังอ่อนเลยเนี่ย เห็นไหม ผุดออกมาจากเปลือกไม้ เล็กเกินเอาไปก่อนนะ เก็บไม่ไหวละ เยอะเกิน เห็ดเยอะเกิน สวยมากเลย <laughs> อยู่ใต้ขอน หลบอยู่ใต้ขอน ตรงโคนข้างหน้านู่น เห็นเห็ดละ นี่ นี่ค่ะ เต็มเลย นี่ค่ะ ตอมันอยู่ตรงนี้ ดอกแม่อยู่นี่ สวยมาก เห็ดเยอะมากเลยวันนี้ เริ่มมึนแล้วค่ะ เริ่มมึนละ โอ้ยเยอะมากเยอะมาก ปาด ติดแน่นมากเลย เอ้ยอร่อยมากค่ะเห็ดนางรม หรือนางฟ้าป่าเนี่ยสวีเดนเนี่ยอร่อยมากๆมันหอมหวานนุ่มมันไม่เหนียวเลยนะคะ มันไม่มีความเหนียวเลยมีแต่ความอร่อยนุ่มและอร่อย หอมหวาน เล็กๆเอาไว้ก่อนนะ เอาไว้ก่อนนะเดี๋ยวกลับมาอีก เต็มเลย ตะกร้าสองก็จะเต็มแล้วค่ะเนี่ยเห็นไหม เห็ดมันเยอะมากอะวันเนี้ย คุ้มยิ่งกว่าคุ้ม โอ้ยแจ็คพอต แจ็คพอตสุดๆเป็นอะไรที่แบบว่าโชคดีมากๆเลยมีเห็ด มีป่าเห็ดนางรมเป็นของตัวเองไม่เคย ไม่เคยคิดไม่เคยฝันว่าตัวเองจะมีเห็ด นางรมกิน เยอะขนาดนี้ คือมัน มันเหมือนฝันเลย เหมือนฝันเลยค่ะ ยิ่งกว่าถูกหวยอีกอะมาเจอ ทำเลเห็ดนางรมกินได้ยาวๆเลยเยอะมากต้นไม้แบบที่เห็ดมันชอบขึ้นอะเยอะมากแถวนี้ ตะกร้านั้นก็ล้นไปเรียบร้อยแล้ว รู้สึกว่าเราหาใกล้จะครบแล้วค่ะเดี๋ยว เนี่ยเดี๋ยวหาข้างหน้านี้แป๊บหนึ่งเสร็จแล้วก็ ออกจากป่านี้ค่ะ ผลงานวันนี้ค่ะ หนึ่งตะกร้าล้นไก่ครึ่งตะกร้า เมสซี่ก็ออกมาแสดงความยินดีกับแม่ ได้เห็ดมาเยอะแยะเลย เมสซี่เลยอาสามานั่งเฝ้าให้นะคะ เดี๋ยวเราจะเทลงเสื่อนะคะ ทำความสะอาดเบื้องต้นค่ะ ตัดส่วนที่เปื้อนบริเวณโคนเห็ด แล้วก็ปัดเอาแมลงเอาฝุ่นออกนะคะ เสร็จแล้วก็ค่อยมาว่ากันอีกทีว่าจะทำไงกับมันดีนะคะ เพราะว่ามันเยอะมากเลย กินก็คงจะไม่ทัน เราต้อง เราต้องหาวิธีการเก็บค่ะ เก็บรักษาให้อยู่ได้นานๆ กินได้นานๆในระยะยาวเนาะ นี่ค่ะ ผึ่งไว้นะคะ มันจะได้ไม่อับ แต่ละช่อไม่ธรรมดา นี่ค่ะ ช่อนี้เป็นต้นนางเอกค่ะ อันนี้ก็ รองนางเอก พ่อแม่นางเอก <laughs> โอ้ย นางเอกทั้งนั้น วันนี้ วันนี้มีแต่เห็ดนางเอก เห็ดนางงาม ผึ่งไว้ก่อนนะ วาย วายวาย โอ้ย ลมแรง โอ้ย ลมแรงมากเลย ว้าย ตะกร้าล้ม ตะกร้าล้ม เดี๋ยวต้องหาอะไรหนักๆมาทับแป๊บหนึ่ง โอ้ย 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 เอาเสียมมาทับเลย <laughs> ฮ่า เราจะผึ่งไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ พอดีว่า จะต้องไปรับโทรศัพท์ค่ะ เดี๋ยวรับโทรศัพท์เสร็จประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวเราจะกลับมาดูแลเห็ดที่ผึ่งอยู่ตรงนี้นะคะ ตัดขาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาฉีกค่ะ เราจะมาฉีกเสร็จแล้วเราก็จะ แบ่งใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องแช่แข็งนะคะ ก็ฉีกใส่ในตะกร้าไปก่อนนะคะ เริ่มด้วยดอกใหญ่ก่อนก็ได้เนาะ ตอนนี้เห็ดของเราสะอาดแล้วนะคะ ไม่ล้างน้ำนะคะ เพราะว่าแมลงมันหลุดหมดแล้วค่ะ เราผึ่งไว้นอกบ้านนะคะ แมลงหลุดหมดแล้ว แล้วก็มันก็ไม่เปื้อนดินอยู่แล้วนะคะ ตัดส่วนที่เปื้อนเปลือกไม้ออกก็สะอาดแล้วนะคะ ในระหว่างนี้ถ้าเจอตรงไหนที่ออกอาการไม่ดีเราก็แค่เก็บมันออกไปนะคะ ที่เหลือเราก็ นี่ค่ะ ฉีกแบบนี้นะคะ เรียบร้อยค่ะ เรียบร้อย เสร็จภารกิจ เก็บเห็ดดูแลเห็ดนางรมนะคะ นี่นะคะเราฉีกแบบนี้นะคะ ดอกใหญ่ดอกปานกลาง ดอกเล็กก็ เก็บทั้งดอกเลยค่ะ แบบนี้รุ่นนี้เป็นต้นนะ อ่ะ เรียบร้อยค่ะ ทีนี้ก็เข้าบ้านไปบรรจุใส่ถุงแล้วก็เข้าช่องแช่แข็งนะคะ เก็บไว้กินระยะยาว อยากกินเมื่อไหร่ก็แค่หยิบออกจากช่องแช่แข็งมาใส่หม้อเลยลงหม้อเลยนะคะ สวยงามมากค่ะ นี่ก็คือเห็ดนางรมของเรานั่นเองนะคะ Ostronmussling ค่ะ ภาษาสวีเดน ถ้าเป็นแบบสีไม่เข้มก็คือ ที่บ้านเราเรียกนางฟ้านะคะ แต่ถ้าเข้มๆก็คือนางลม แต่ว่าสำหรับคนสวีเดนมันก็คือเห็ดนางรมทั้งสองตัวนั่นเองนะคะ ดูลองดู ห้าร้อยสามสิบห้า ห้าร้อยกรัมกว่านิดหน่อยค่ะ ก็ประมาณนี้นะ ถุงละประมาณห้าร้อยกรัม บีบให้มัน ให้มันแบน บีบให้มันแบนนะคะ นี่ แล้วก็ ปิดปากถุงค่ะ ถุงเล็กไปหน่อย ถุงเล็กไปหน่อย ไม่เป็นไร ก็จะได้รู้ว่าใส่หมดแล้วเนี่ย ทั้งหมดมีกี่ร้อยกรัม กี่พันกรัมนะคะ ได้กี่โลนั่นเองเนาะ นี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ ห้า ยี่สิบ สองโลกับ สองร้อยเจ็ดสิบกรัม สอง เอ๊ะ ใช่ไหม จำไม่ได้ ประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบกรัม หรือว่า สามร้อยเจ็ดสิบกรัม สองโลกว่านะคะ ส่วนนี้เก็บช่องแช่แข็ง แล้วก็ส่วนนี้เข้าตู้เย็น ไม่ทำกินเย็นนี้ก็พรุ่งนี้นะคะ เข้าช่องแช่แข็งกันเลยค่ะ คลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณสำหรับทุกๆการรับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ